สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราจะทำข้าวต้มมัดกันนะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการแช่ข้าวเหนียวนะครับ เราจะแช่ไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ และตามด้วยการแช่ถั่วดำนะครับ แช่ไว้สี่ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เมื่อเราแช่ข้าวเหนียวไปแล้วสี่ชั่วโมงนะครับข้าวเหนียวจะเต่งขนาดนี้นะครับ แล้วเราจะเอาไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ถั่วดำเมื่อเราแช่น้ำไปครบสี่ชั่วโมงแล้วครับถั่วมันจะเต่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำทิ้งนะครับ เราจะเริ่มต้นต้มถั่วดำก่อนนะครับ เราเอาหม้อตั้งน้ำนะครับตั้งไฟนะครับรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับเราถึงจะใส่ถั่วลงไปเลยนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราจะใส่ถั่วดำลงไปเลยนะครับ เราจะต้มให้สุกเลยนะครับ เราจะใช้เวลาในการต้มถั่วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถั่วดำของเราก็ต้มสุกแล้วนะครับเราจะช้อนให้ดูนะครับ ส่วนผสมของข้าวเหนียวมีดังนี้นะครับ เราเอาหม้อตั้งไฟนะครับแล้วก็ใส่กะทิลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ เราจะคนนะครับคนให้น้ำตาลและเกลือกะทิเข้ากันให้เรียบร้อยนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับพยายามอย่าให้กะทิแตกมันนะครับ เมื่อกะทิเดือดแล้วนะครับเราจะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยนะครับ เมื่อเราใส่ข้าวเหนียวลงไป เสร็จแล้วนะครับเราจะคนให้กะทิแห้งเลยนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากะทิจะแห้งครับ ข้าวเหนียวแห้งขนาดนี้เราก็ใช้ได้แล้วนะครับ เราจะแกะใบตองนะครับ ฉีกใบตองนะครับ เพื่อเตรียมตัวในการห่อนะครับ วิธีการฉีกใบตองนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราจะได้ใบตองในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนผสมของการห่อข้าวต้มมัดมีดังนี้นะครับ เราจะเริ่มแบ่งกล้วยเป็นสองส่วนนะครับ เราจะห่อ ข้าวต้มมัดกันนะครับ เราจะใส่ถั่วนะครับ ใส่ข้าวเหนียวนะครับ ใส่กล้วยนะครับ และใส่ข้าวเหนียวอีกนิดนึงนะครับ เราจะห่อให้สวยนะครับ วิธีการห่อนะครับม้วนเข้าไปนะครับม้วนเข้าไปนะครับ ม้วนให้แน่นนะครับ แล้วพับท้ายก่อนนะครับ เคาะข้าวเหนียวลงไปนิดนึง พับหัวเข้ามานะครับ แล้วพับท้ายอีกนิดนึงครับ มันไม่สวยนะฮะ พับเข้าไปเลยครับ นี่นะฮะ ได้ข้าวเหนียวแล้วครับที่การพับ เราจะห่อให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับแต่ข้าวถั่วดำนะครับ แต่ข้าวเหนียวก่อนนะครับ ใส่กล้วยครับ แล้วข้าวเหนียว ทีนะครับ จะห่อนะครับ ม้วนนะฮะ ม้วนให้แน่นนะครับ เราจะประกบคู่ให้ดูนะครับ จะมัดมัดตอกนะครับ เดี๋ยวเรายัดเข้าไปในข้าวเหนียวเลยนะครับ เราจะมัดต่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ เราจะยัดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดออกที่นะที่มัน ยาวเกินนะครับ ข้าวต้มมัดเราก็มัดเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะนำไปนึ่งนะครับเราจะใช้เวลาในการนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราต้องให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วเราถึงจะนึ่งนะครับเราใส่ไปนึ่งเลยนะครับ ข้าวต้มมัดของเราก็สุกแล้วนะครับ กล้วยของเราก็สุกแล้วนะเราจะแกะให้ดูนะครับ น่าทานไหมครับ อย่าลืมเอาไปทำทานดูนะครับรับรองว่าอร่อยนะครับถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ